บ้านพักตากอากาศจังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SA Property ที่ดินทำเลดีราคาเจ้าของค่ะ แปลงนี้เป็นบ้านพร้อมสวนมาบนเนื้อที่ถึง1ไร่ พิกัดแปลงนี้อยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เนื้อที่ตามโฉนด1ไร่ถ้วน เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน ราคาขายอยู่ที่ 3,500,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเจ้าของนะคะ แปลงนี้นอกจากจะได้วิวภูเขาที่สวยขนาดนี้แล้วนะคะ การเดินทางยังสะดวกด้วยนะคะ ติดถนนสาธารณะเป็นถนนลาดยางค่ะ ด้านหลังของเราถัดไปนะคะ ประมาณ 1.5 กิโลเมตร คือน้ำตกลานรัก ซึ่งน้ำตกลานรักก็เป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายก โซนนี้ก็จะมีแต่บ้านพักตากอากาศ และบ้านพักสไตล์พูลวิลล่านะคะ แปลงนี้จึงเหมาะกับทำเป็นบ้านพักตากอากาศ บ้านสวน บ้านพักสไตล์พูลวิลล่า ถ้าจะทำสระน้ำเพิ่มก็ยังมีเนื้อที่พื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้ค่ะ ส่วนหลังบ้านวิวภูเขาทิศเหนือ พื้นที่ใช้สอยบ้านกว่า 30 ตารางเมตร บริเวณด้านนอกยังมีห้องน้ำอาคารห้องน้ำอีกหนึ่งหลังนะคะ พร้อมสนามหญ้ามีการจัดวางแปลนวางแลนด์สเคปไว้อย่างสวยแล้วค่ะ บ้านพร้อมเข้าอยู่บ้านเลขที่ 145 หมู่ 12 ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ชมภาพมุมสูงสวยๆกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวบ้านและภายในสวนกันเลยค่ะ เนื้อที่1ไร่เป็นโฉนดครุฑแดง ลักษณะที่ดินจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างติดถนนสาธารณะ 37 เมตร ส่วนด้านข้างยาวลึกลงไป 52 เมตรโดยประมาณค่ะ หันหน้ามาทางทิศใต้ ส่วนด้านหลังวิวภูเขาทิศเหนือค่ะ ราคาขาย 3,500,000 บาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายวันโอนให้ทั้งหมดนะคะ บ้านเลขที่ 145 หมู่ 12 ค่ะ มีรั้วรอบขอบชิด ประตูปิดเปิดใส่กุญแจได้นะคะ บ้านพร้อมเข้าอยู่หน้ากว้างติดถนนสาธารณะยาวถึง 37 เมตรค่ะ ส่วนด้านข้าง 52 เมตร พร้อมด้วยแนวรั้วต้นไม้สวยงามแบบนี้ สีเขียวสบายตาทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านนะคะ การเดินทางสะดวกมากค่ะ แปลงนี้จากกรุงเทพมหานครนะคะ จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 87 กิโลเมตร จากเมืองนครนายก แมคโครโลตัส โรงพยาบาล ตลาดสดเพียง 9 กิโลเมตร และเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยว น้ำตกนางรอง น้ำตกสาลิกา น้ำตกวังตะไคร้ 15-20 กิโลเมตร และถัดไปก็คือน้ำตกลานรัก ซึ่งถัดจากเราเพียง 1.5 กิโลเมตร ใกล้แยกประชาเกษม ซึ่งแยกประชาเกษมเป็นแยกใหญ่ มีทั้ง CJ 7 ตลาดนัด ตลาดสด มีทุกวันนะคะ ซึ่งห่างจากเราเพียง 4.8 กิโลเมตร เรียกว่าของกินหาง่าย การเดินทางสะดวกค่ะ ทั้งหมดนี้ในราคา 3,500,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเจ้าของค่ะ บริเวณด้านนอกสนามหญ้าก็ยังมีอาคารห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง เป็นห้องน้ำที่พร้อมใช้งานนะคะ สะอาดสะอ้าน ต้นไม้มีทั้งไม้มงคล ไม้หายาก ผลไม้ รวมทั้งพืชผักสวนครัวที่เก็บผลผลิตได้แล้วค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจนะคะ บรรยากาศดีวิวสวยค่ะ เราไปชมภายในบ้านกันต่อเลยค่ะ บ้านเป็นบ้านชั้นเดียวทรงโมเดิร์นนะคะ บริเวณด้านนอกก็มีชานสำหรับนั่งพักนั่งเล่นนะคะ ในบ้านมี1ห้องนอน 1ห้องน้ำ 1ห้องรับแขก เป็นบ้านสร้างใหม่พร้อมเข้าอยู่ 1ไร่ 3,500,000 บาท ราคานี้พร้อมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศ บ้านสวน บ้านพักสไตล์พูลวิลล่านะคะ แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจค่ะ สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานนะคะ ห้องน้ำติดเครื่องทำน้ำอุ่น เพดานสูงโปร่งค่ะ ไม่อึดอัดนะคะ ท่านใดสนใจขอให้นัดชมล่วงหน้านะคะ เบอร์โทร 0910096124 และ 0910139988 เราไปชมบริเวณด้านนอกกันต่อเลยค่ะ พื้นที่รอบบ้านนะคะ เทคอนกรีตไว้รอบบ้านนะคะ บริเวณหน้าบ้านก็มีการทำหลังคานะคะ ทำชายคายื่นออกมาเพื่อนั่งเล่น แปลงนี้ถ้าต้องการปลูกบ้านเพิ่มเนื้อที่ยังเหลือสบายๆเลยค่ะ บริเวณด้านข้างบ้านก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ปั๊มน้ำแท้งน้ำวางไว้แล้วนะคะ มีทั้งดอกแค ขนุน กล้วย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้นกะเพรา พืชผักสวนครัวต่างๆ เจ้าของปลูกไว้รอบบ้านเลยค่ะ สนามหญ้าที่กว้างขวาง เหมาะทำลานกางเต็นท์ จุดกางเต็นท์ อาคารห้องน้ำด้านนอกอีกหนึ่งหลัง เพิ่มความสะดวกสบาย สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานทุกห้อง ห้องน้ำมีทั้งหมด3ห้องนะคะ เรียกว่าสะดวกสบาย ตรงนี้จะปรับเปลี่ยนเป็นพูลวิลล่า ทำจุดกางเต็นท์ หรือเป็นบ้านให้เช่าพูลวิลล่า สไตล์พูลวิลล่าก็ได้นะคะ เพราะบ้านของเราใกล้กับแหล่งท่องเที่ยว จะถึงก่อนน้ำตกลานรักเพียง 1.5 กิโลเมตรค่ะ การเดินทางสะดวกวิวสวย พร้อมเข้าอยู่เนื้อที่1ไร่เป็นโฉนดครุฑแดง ทั้งหมดนี้ในราคา 3,500,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเจ้าของค่ะ นัดชมขอให้นัดล่วงหน้าสัก 2-3 วันค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ